คุณครับเคยเห็น แม่กับพ่อใจร้ายไหมครับตีลูกถึงขนาดนี้ครับแต่ผมให้ดูครับแอบแอบไป แอบแอบไป นั่นนะครับ ลูกเขา ผมซูมเข้าไปให้เลย นี่นะครับที่นอนอยู่นะครับลูกเขา พ่อแม่เขาโหดมากเลยครับตีลูกถึง นอนลงไปเลยนะครับสงสารเขาไหมครับ ถ้าสงสารอย่าลืมกด subscribe แชร์ให้ผมด้วยนะครับ แอบนะครับ อุ้ย ซื้อขาเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปในห้องผมแล้วนะครับ แสงมันเยอะเกินเดี๋ยวผมแอบนะครับ แอบไปดูคนหนึ่งอันนี้คือบ้านของผมนะครับ ของไม่รู้นะ น่ะ ผมแอบไปดูห้องใกล้ๆลูกผมนี่ครับ นั่นนะครับลูกเขาที่นอนอยู่นะครับ ผมชี้ให้ดู คนนี้ครับ คนนี้นะครับ เป็นลูกเขานะครับแต่เขาตีครับ น่าสงสารไหมครับ ถ้าสงสารอย่าลืมกด subscribe ให้แชร์ให้ผมด้วยแล้วก็เขาด้วย โอเคไหมครับเขาเป็นเด็กกำพร้าเขาโดนทิ้ง เขาก็ต้องร้องโดนตี ก็วันนี้ก็จบแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย โหแม่งสงสารเกิน